กราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้เราอยู่กับ The Exclusive Koi Farm นะครับ อันนี้เป็นบ่อแรกนะครับ ก็มีราคา สาม ราคาให้ดูนะครับ ต่ำสุดจะเป็น หกพัน โมชิกิ แล้วก็ แปดพัน หมื่นสองพัน ไล่ลงมาครับ ก็มีปลาหลายเกรดนะครับ farm นี้ครับ บริการยอดเยี่ยมสุด Exclusive จริงๆ พนักงานนี่ให้การต้อนรับเราอย่างดี แล้วก็พาเราเดินดูถาม เรื่องบ่อเรื่องอะไรเขามีคำตอบให้หมดนะครับ ก็ ผมแปลกใจตรงที่ว่าเขาผมไม่รู้นะเราจะเป็นมือใหม่นะครับเขามี skimmer อยู่ สอง ตัว สอง แบบนะครับเขาก็บอกว่าทุกเช้าเขาจะมีการไล่หน้าน้ำนะครับจะเปิดหน้าน้ำลงไป นะครับก็อาจจะเป็นน้ำประปาของเรานี่แหละ แต่ว่าใช้ในเปอร์เซ็นต์ที่น้อยนะครับฉีดไล่ลงไป The Exclusive All About Koi Farm ครับ มาดูตรงนี้กันนะฮะ อันนี้ผมถามเขาเรื่องของการทำไมปลาเขาถึงเชื่องจัง บางทีเราไปที่ farm เนี่ยเราจะสังเกตว่าปลาบางทีมันเชื่องมาก ก็คือเขาบอกว่า เขาต้องเราต้องฝึกนะ การให้อาหารปลานะครับ ก็ค่อยๆให้ก็ค่อยๆปล่อยครับให้ปลาขึ้นมากิน แล้วทั้งนี้ทั้งนั้นก็อาจจะขึ้นอยู่กับจำนวนของปลาด้วย โดยปกติเราจะตามบ่อจะมีปลาน้ำฝูงใช่ไหม แต่อันนี้จำนวนปลามันยิ่งเยอะมันยิ่งขึ้นมากินง่ายขึ้นนะมันก็เลยไม่ค่อยกลัวคน นะครับ ในทางนี้ร้าน ทาง farm ก็แนะนำมานะครับ ว้าว นะฮะอันนี้โอ้ก็เป็นบ่อยิ่งใหญ่อลังการ อันนี้ครับเป็นบ่อที่น่าสนใจบ่อหนึ่งเลยนะครับ ก็คือราคาประมาณ ห้าถึงหกหมื่น บาทนะครับ ที่เขาแจ้งไว้อาจจะ ผิดบวกลบยังไงก็เดี๋ยวแจ้งอีกทีนะครับ หลักๆก็เป็นโกซังเก้นะครับ มี kohaku ทันโจโชวะ อ่าไม่ใช่สิ kohaku โชวะซังเก้นะครับ body โอ้โห อยากจะสอยมากเลยอะ kohaku แต่ละตัว มองดูตัวเอง kohaku โอ้โห body แน่นๆนะล่ำๆทั้งนั้น farm นี้ครับขายแต่ปลาดีๆจริงๆนะเขาคัดเกรดระดับพรีเมียมมาให้เราเลือกซื้อจริงๆนะ ปลาไม่ดีเขาไม่ขายนะ <laughs> ผมอ่านใน น่าจะเป็นใน Facebook ของพี่เดี่ยวแกจะพยายามพูดเสมอว่าแกจะขายปลาดีนะ ก็วันนี้มาส่งละมาเห็นละกับตาเลยปลาดีจริงๆ อันนี้เป็นกลุ่มคาวาริโมโนนะ ก็อีกบ่อหนึ่งนะ หลากหลาย ส่วนใหญ่เป็นปลาลูกค้านะครับ อันนี้ มีทุก สายพันธุ์เลย ชูซุย kohaku โชวา ตันโจ โอ้โห ตันโจตัวนี้ผิวดีมาก ปลาที่ farm ก็เพิ่งจะปลดกักออกมานะครับ ก็ใครที่เริ่มต้นปีใหม่นะครับ ใครสนใจก็ ไปเยี่ยมชมที่ farm ได้นะครับ แล้วก็สามารถเข้าไปรับชมได้ที่เพจของ Exclusive Koi Farm นะครับ ก็ใน Facebook นะครับ ก็มีอยู่ อันนี้คือขายแล้ว
ได้สามบ่อสามบ่อ
ก็คือพอเขาเลือกเสร็จพี่เอามาทิ้งไว้แล้ว
ไซส์เท่านี้ประมาณเท่าไหร่นะ
ห้าหมื่น
ห้าหมื่น
อันนี้เพิ่งปลดกักมาพี่เขาบอกตัวยังแดงๆอยู่เงี้ยเขาก็ใส่ยาอยู่
ห้าหมื่น
แต่สีมันคมมากเลยนะ เนี่ยอย่างก็นี่แดงแบบ
อืม
ทางเท่เลยเท่เลย
ไซส์นี่ประมาณกี่เซนอะ
น่าจะเกือบห้าสิบ
แต่อ้วนดีอะเนาะ
อืม
ทรงแบบ
ถือว่าดีมาก เดี๋ยวจะสอยมากเลยลูกเอ้ย นะ ขอตังค์มาม้าหน่อยนะ ที่ปกติอันนี้คือเวลาไปส่งปลาส่งทั่วเลยใช่ปะ
ใช่ครับ
เป็นค่าส่งหรือว่าค่าส่งรวมตอนซื้อไปแล้ว
ต้อง ต้องเคลียร์พี่ต้องมีค่าส่งอ่ะ
อืมเดี๋ยวค่าส่งอยู่ใช่ไหม อันนี้ก็ปลาลูกค้า
ใช่ครับ
อืม
ถ้ามาจากฝั่งนี้ของลูกค้าไม่เลย
เอาบ่อใหญ่นี่ด้วยเหรอ
ใช่แค่นี้มันเป็นปากเป็นขวด
ปลาประกวด
ใช่ครับ
ว้า เฮ้ยถ้า <coughs> อย่างประกวดอันนี้คือทาง farm ส่งให้ปะหรือว่าลูกค้าไปประกวดกันเอง
ส่งให้ครับ
มันต้องทำ
ถ้ามีถ้ามีงานประกวดก็เราส่งให้เขา พอเขาป่านเลี้ยงต้องไปหลายเดือนนะ
อ๋อ
มีไซส์เล็กไซส์ใหญ่ ถ้าไซส์ใหญ่ก็เดือนแล้วอยู่ที่สองสามพัน
สองสามพัน
เดือนแค่ต่อเดือน
อืมก็คือฝากเลี้ยงเหมือน
ใช่ครับ
อ่าสมมติว่าตัวห้าหมื่นซื้อห้าหมื่นไว้แล้วก็จ่ายเพิ่มอีกสักสองสามพัน
เราดูแลให้ ใช่
อ๋อ
ก็เขาพี่ค่าอาหารนะครับ
อืม
ก็ถ้ามีงานประกวดก็เราส่งประกวดให้
อืมส่ง
นี่ก็ตามส่งอยู่ที่ส่งตามสั่ง
โอ้โห ดูตัว
อืม
โอ้โห
อ๋อคือแบบ
คุณพระ พยูน ส่งประกวดให้ ก็คือแล้วแต่งานนะ ไซส์เล็กก็ส่งได้
ได้ครับได้
ก็ดีนะ ส่งประกวดด้วย ของโงชิกิสักตวงได้ไหม อ่าใช่ ใช่ลูก อยากได้ อยากได้โงชิกิ ตอนนี้ เฮ้ยอย่างสมมุติว่าถ้าเราซื้อปลาไปประกวดเนี้ย อันนี้คือ ผมเลือกเองใช่ปะตัวไหนก็ได้
ได้
อ่าแล้วก็บอกพี่ว่าเอ้ยพี่ผมฝากไปประกวดได้ดิอะไรเงี้ยเหรอ อันนี้ก็บอกปลาลูกค้าหมดเลย
อ้าวเหรอ
ใช่ อ๋อ อันนี้ไม่ต้องเดินไปหรอกลูกอยู่แค่นี้ก็พอแล้ว filter mat ล้วน
เป็นน้ำบ่อ
ๆอืม เฮ้ยอันนี้พาเลทนี้สั่งทำเหรอ
นะครับ
อันนี้เขาสั่งทำปะ
ไอ้ตัดไก่ใช่ไหมพี่
อืม
ไอ้รักกันเองครับ แต่ทำให้ได้นี่ถ้าลูกค้าอยากได้
อืม ระวังตกบ่อ เดี๋ยวชุดใหญ่ อืมไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
อันนี้ คือปลาลูกค้าซื้อแล้ว
ใช่ใช่
ใช่ครับเป็นบ่อพิเศษนี่
ทำไมถึงเป็น วี ไอ พี อ่ะหมายถึง กลุ่มลูกค้าหรือว่าปลาแบบราคาสูง
ส่งลูกค้า
อ๋อเป็นกลุ่มลูกค้า
ปลาลูกค้าที่ราคามันสูงกว่าพี่
อืม อืม
ตัวเล็ก ตัวเล็กอยู่ที่ห้าหกหมื่น ปลาประกวด
โอ้ขอชมขอชมเลย
วันนี้ถ้าปลามาแผงบอพิเศษมีจะมีปลาจอง
อืม บอกเลยบ่อเนี้ยถึงไซส์แค่เนี้ยห้าหกหมื่นแล้วแต่ละตัว
หรอ
อืม
ไซส์เล็กเนี่ยนะ
อืมเขาบอกว่าปลาประกวดหมดเลย
ใช่
คุณภาพสูงสูง ขอปลาตัวนั้นนะนะได้ไหมขอโนชิกิตัวหนึ่งได้ไหม ปกติคนเขาเข้ามาซื้อเขา walk in เข้ามาเยอะปะแบบมาแบบเดินเดินมา
ก็เรื่อยๆอ่ะ
เหรอ
ก็บางคนก็มาซื้อ
อันไหนขายดีกว่ากันอะเดินเข้ามาหรือในเน็ตขายดีกว่า
เดินเข้ามาจะ ส่วนมากเขาซื้อจากเฟซบุ๊กไลน์
Facebook ใช่ไหม
อีกครั้งหนึ่งจากอีก ก็ดีกว่าไม่มีครับพี่จะเก็บอาหารที่ปลานั้น
อืมอืมก็เหมือนเป็นกองเลย
ปลาปลาก็ไม่ค่อยโกรธ
อืม อืม กองแบบน้ำแรงมากแล้วก็กองใหญ่มาก ครับขอบคุณครับพี่ ครับนี้ก็เป็นรถที่ใช้ไว้ service นะครับ ในส่วนของ The Exclusive Farm นั้นก็มีการ อา ออกแบบดีไซน์แล้วก็ทำบ่อปลารับทำบ่อปลาด้วยนะครับ แล้วก็มีการ service การล้างบ่อปลาให้กับลูกค้านะครับที่บ้านด้วย ด้านตรงข้ามนะครับจะเป็นสวนบอนไซ นะครับน่าจะเป็นธุรกิจใหม่ของทาง farm นะครับ ผมเห็นอยู่ใน Facebook นะครับ ก็ ตอนนี้เหมือนจะเป็น signature เลยนะ ผมคิดว่าเพราะว่า ไม่ยังไม่มี farm ไหนที่มีนะที่ผมทราบนะฮะก็ดูสวยงามดีนะครับ ความรู้เราอาจจะยังเข้าไม่ถึงนะครับ ก็ในส่วนด้านซ้ายมือก็จะเป็นบ่อกักนะครับ เป็นโรงกัก นะครับสำหรับปลานำเข้ามาใหม่นะครับ ก็ ฝากไว้เท่านี้ครับ ผมเห็นอันนั้นเป็นพี่เบิร์ดนะเจ้าของ farm นะครับติดลูกค้าอยู่ก็ขอไม่รบกวนแล้วกัน ฝากนะครับใครที่สนใจนะครับก็มาได้นะครับที่ The Exclusive Farm นะครับ แล้วก็ ใครที่ชอบฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ นะครับ ยังไงช่วยกันภาวนาขอให้ผมได้ปลาใหม่สักทีนะครับ ก็ขอบคุณครับวันนี้ไปก่อนละ บ๊ายบายนะครับ